สวัสดีทุกคนสวัสดียินดีต้อนรับสู่บ้าน Sawloeikaiban จ้าไม่เป็นสาวเลยกินแซ่บสาวเลยกินอ่างจ้า <laughs> อันนี้คือสาวเลยกินอ่างบ้านเฮาสิตำใส่ผักกันจองกันว่าสาวเลยตำใส่ผักยอดยอดผักเป็นตาแซ่บแซ่บจ้ายอดผักอ่ายอดผักบรอกโคลีเป็นแขนงของบรอกโคลีจ้ะสาวเลยเอามาลวกต้มตำใส่ขนมจีนใส่ใส่กุ้งด้วยแซ่บแซ่บซุมื้อผักอะหยะเลย ไปกินผักนำสาวเลยบ่มาเลยสิกินนำแต่กินขนมจีนเขาเจ้าว่าให้กินมือเด้อมันจั่งแซ่บอันนี้สาวเลยลวกผักอันแขนงของบรอกโคลีมาใส่แหมอันฮู้บ่เป็นหยังสาวเลยจะบ่ค่อยกินมือสาวเลยใส่มือบ่ถนัดแหมสาวเลยทอดแคบหมูมื้อเช้าไหม้เกือบเกือบได้บ่ได้กินกุ้งกุ้งแบบสะดุ้งสะดุ้งแล้วมันเหมือนผักกาดบ้านเรานั่นแหละแต่มันจะขมนิดนึงเจ้านายหิวน้ำโอ้ยเจ้านายเจ้าคือบ่มากินวันนี้พาเจ้านายไปซื้อหัวอาหารหลงหลงทางหลงทางขับรถไปจอดหน้าโชเอ้ยหน้าร้านขายเฟอร์นิเจอร์นึกว่าเป็นร้านหัวอาหาร <laughs> อยากหัวอยากของเนี่ยผักสวยมันกรอบไงมันย่อยง่ายด้วยหัวอาหารสองกิโลสองกิโลครึ่งพันสองร้อยบาทอาหารถุงหนึ่งแพงแพงขนาด ใส่มือนี่ล่ะ บ่มีฮอดเปลือกบักนาว มาเด้อพี่ๆทุกคนมากินนำกัน พี่ๆทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์กดเลิฟ ซับสไครบ์ให้สาวเลยนะเด้อ มันเว้าเป็นได้เสมอ แต่